ช่วงนี้คุณเศรษฐาโสรินจะมาพบกับเราอีกสักหนึ่งครั้งนะคะวันที่ 1และวันที่16วันนี้เขาก็มาตามนัดตรงเป๊ะสำหรับผู้สื่อข่าวสายโชคลาภและสายตัวเลขของเรานะคะวันนี้จะพาไปเที่ยวเหนือ
ครับ อืม ครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมถามเอ๊ะสายข่าวมีสายนี้ด้วยเหรอ <laughs>
มีด้วยเหรอ เป็นการ เรียกเขาให้เขาอยู่ในสายนี้แหละเหมาะสมมาก
เอ อ เออนะฮะ สายความเชื่อสายความเชื่อ
ใช่ค่ะพากันไปที่เชียงใหม่นะคะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานิยมจะไปขอพร
ครับ อะฮะ
ไม่ได้เน้นขอโชคลาภนะเน้นขอพรให้ได้สิ่งที่อยากได้แต่บอกว่าสิ่งที่ขอนั้นจะมาเร็วๆทันใจจะเป็นที่ไหนนะคะคุณเศรษฐาโสรินทร์พาไปค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
หากพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับก็คงจะต้องมาที่นี่วัดพระธาตุดอยคำที่มีประชาชนนิยมมาขอพรจากหลวงพ่อทันใจที่ใครต่อใครก็บอกว่าขอแล้วเป็นผลสำเร็จกันทุกรายนะครับ ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ เมื่อเดินผ่านประตูเข้ามาด้านในก็จะพบกับเจดีย์องค์ใหญ่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าและสำหรับวัดพระธาตุดอยคำหรือมีชื่อเดิมเรียกว่าวัดสุวรรณบรรพตถูกสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวีกษัตริย์แห่งเมืองหริพูนชัยเมื่อปีพ.ศ. 1230 จนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. 2509 วัดพระธาตุดอยคำกลายเป็นวัดร้างและถูกบูรณะขึ้นใหม่ในเวลาต่อมา นอกจากนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทันใจซึ่งผู้คนจากทั่วสารทิศยกให้เป็นสิ่งสุดยอดแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการอธิษฐานขอพรต่างๆทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงขออาสาพามาสักการะหลวงพ่อทันใจให้ช่วยดลบันดาลขอให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีได้โชคดีมีชัยรับทรัพย์กันทั่วหน้าในช่วงใกล้ปีใหม่นี้ด้วยเถิดสาธุ
ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาที่วัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้นะคะ สิ่งแรกก็คือว่าประทับใจมากค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาขอหลวงพ่อค่ะ สิ่งที่จะขอก็คือว่าขอให้มีทรัพย์เพิ่มพูนแล้วจะกลับมาหาหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ
หลายคนอาจคิดว่าการที่เราเรียกหลวงพ่อทันใจนั้นอาจเป็นเพราะอธิษฐานอะไรก็ได้สำเร็จทันใจทันท่วงทีแต่จริงๆแล้วที่เราเรียกหลวงพ่อทันใจนั้นก็เพราะว่าในสมัยโบราณเมื่อมีการสร้างพระเชื่อกันว่าจะเกิดอานุภาพแห่งเทพยดาที่บันดาลให้พิธีสำเร็จโดยปราศจากอุปสรรคและสร้างเสร็จภายในวันเดียวทางภาคเหนือจึงเรียกกันว่าพระเจ้าทันใจ
ท่านได้ออกมาสั่ง มาเข้านิมิต อาตมาภาพ ในขณะที่นั่งทำสมาธิอยู่ตรงหน้าวิหารหลวงพ่อทันใจนี้ ท่านได้มาเข้านิมิตแล้วบอกว่า ต่อไปนี้ เราจะออกมาช่วยเหลือมนุษย์ ช่วยเหลือเวไนยสัตว์ บอกให้เขามาขอเรา ถ้าเราช่วยเขาสำเร็จแล้ว เราขอเพียงแค่ดอกมะลิ
ผู้คนที่จะมาขอพรจากหลวงพ่อทันใจ เมื่อเกิดผลสำเร็จแล้วก็จะนำดอกมะลิมาถวาย เชื่อกันว่าขอได้ทุกเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องการงานโชคลาภหรือแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บ การอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณค่าทางจิตใจ แต่บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ ในยุคที่ทุกคนต่างเร่งรีบที่จะร่ำรวยด้วยโชคลาภหรือเร่งรีบที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ที่มาที่ไปในการนำดอกมะลิมาถวายให้กับหลวงพ่อทันใจนั้น เกิดจากเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ ที่ท่านได้มานิมิตแล้วบอกว่าผู้ที่จะมาขอพรหรือมาแก้บนนั้น ท่านขอเพียงดอกมะลิเพียงอย่างเดียว จึงทำให้ที่นี่ในแต่ละวัน มีผู้นำดอกมะลิมาถวายนับหมื่นนับแสนพวงกันอย่างไม่ขาดสายนะครับ เศรษฐาโสรินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ